หลังจากที่ผมทำคลิป เกี่ยวกับคนลาว นะ แล้วก็ใช้คำพูด มันจะมีคำพูดคำพูดหนึ่งนะ ผมก็มาย้อนดูแล้ว คนลาวบางคนอาจจะ ไม่สบายใจนะ แต่ผมแค่จะมาบอกว่า ผมไม่ได้มีเจตนาจะไปดูถูกดูแคลนหรือจะไปอะไรกับ คนลาวทางประเทศ สิ่งที่ผมพูดคือพูดถึง คนลาวที่อยู่ในประเทศไทย มีไม่กี่คน สามสี่ คนที่มันชอบเอาผมเนี่ยไป ไปพูดแล้วก็ชอบเอาประชาชนบ้านผมเนี่ยไป ก็คือแบบไปพูดแบบเสียเสียหายหายนะพูดถึงประเทศผมแบบเสียเสียหายหายนะเพื่อที่จะเอาใจคนไทย นะทำยังไงก็ได้คือจะเอาแบบยอดไลค์จะเอาแบบคอมเมนต์แบบชื่นชมจากคนไทย แต่เขา ทำทุกอย่าง เขาไม่เคยเห็นว่า พวกผมเป็นคนกัมพูชา หรือคนลาวต่างคน ก็คือต่างที่ไปทำงานรับจ้างเขา แต่ทำไมเขาต้องแบบมา มาเหยียด พวกผมนะเพื่อที่จะดีดตัวเขาเองเนี่ยให้ให้สูงขึ้นนะเพื่อที่เขาเองเนี่ยเหมือนเป็นคนไทยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ถ้าสิ่งที่ผมพูดไปแล้วมี คำพูดใดที่แบบทำให้พี่น้องคนลาวไม่สบายใจ แต่ผมย้อนฟังไปแล้วคือมันจะมีคำพูดคำพูดหนึ่งที่ที่ผมบอกว่าไอ้ลาว ไอ้ลาวคำนี้ผมไม่ได้หมายถึง คนลาว ทั่วไปหรือคนลาวทางประเทศ นะอันนี้ผมผมก็ต้องแบบ กราบขออภัย พี่น้องคนลาวถ้าเกิดว่า คำที่ผมพูดเนี้ย พี่น้องคนลาวมีเอ้ยบางคนนี่คือเขามีความไม่สบายใจกับตัวผม ผมก็ต้องกราบขออภัยนะ ที่นี่ครับ แล้วก็ย้ำ ทุกคลิปของผมที่พูดถึงคนลาว ก็คือผมพูดถึงเฉพาะ ลาวไม่กี่คนที่ทำคลิปด่าผม นะ ด้อยค่าผม ด้อยค่าประเทศผม นะ ดูถูกประเทศผม ดูถูกประชาชนบ้านผมนะเพื่อที่จะเอาใจคนไทย นะ อันอันนี้ผมผมมาย้ำกับพี่น้องคนลาวทุกคนเพราะว่า ผมก็ขอบคุณมากๆที่แบบมีพี่น้องคนลาวที่คอมเมนต์เข้ามาคือ ส่วนมากก็ชื่นชมนะแต่ก็มีแบบไม่ไม่ไม่กี่คอมเมนต์นะที่แบบ น่าจะ รู้สึกว่าผม คำพูดของผมนี่มันอาจจะไปกระทบอะไรอย่างเงี้ย ส่วนเนี่ยผมก็ขอโทษครับนะยอมรับก็คือต่อไปคือจะใช้คำพูดแบบ ระมัดระวังให้มันมากกว่านี้นะ เพื่อแบบไม่ให้แบบพี่น้องคนลาวไม่สบายใจกับตัวผม นะแล้วก็เข้าใจผิด กับตัวผม ก็มีคนกัมพูชาหลายคนนะที่แบบเขาก็ติงผมมาเหมือนกันนะเขาก็ทักมาเหมือนกันว่า ควรที่จะระบุควรที่จะอะไรก็คือตอนนั้นนะตอนที่พูดนะคือ ยอมรับว่ามีอารมณ์นิดนึงมันก็เลยแบบ ไปแบบนั้นนะก็ ขอโทษแล้วก็ขอบคุณนะพี่น้องคนลาวทุกคนที่แบบชื่นชอบในตัวผมแล้วก็ขอโทษคนที่แบบ เออเข้าใจแบบ ไม่ถูกต้อง นะขอโทษที่แบบใช้คำพูดที่แบบมัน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 ฟังแล้วคือเหมือนแบบเหมือนเหมือนการเหยียดกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ขอบคุณมากครับที่ ไอติดตามกันขอบคุณมากๆเลยครับ เก่งเนาะ เก่งสุดๆเลย นะ แกจะเข้าโล่งอยู่แล้วจะมาปนเปี้ยนอะไรกับชายแดนเนี่ยฮะ มึงคิดว่า ทหารกับรัฐบาลเนี่ยเขาไม่รู้เรื่องอะไรกันหรือไง ฮะ จะทำอะไรที่แบบตามอำเภอใจของมึงอ่ะ น่าจะปล่อยให้เข้ามานะ น่าจะปล่อยให้ลุดเข้ามานะ กูก็อยากจะรู้เหมือนกันนะน้ำหน้าของมันอ่ะจะทำอะไรได้ นะ ไอ้ห่า แกตุยดีๆดีกว่าไหมฮะไอ้วิระ อืม โอ้โห เป็นที่ของประเทศไทยของประเทศไทยกี่โมงฮะ มันเก่งกว่าทหารอีกเหรอ ทหารนี่เขายังทำอะไรไม่ได้เลย นะ ทหารก็รู้ไงว่าทำไปแล้วมันผิดกฎหมายหรือมันถูกกฎหมาย นะ ทำตามมึงเขาก็ทำได้นะแต่มันผิดกฎหมาย ประเทศมึงนี่เป็นมหาอำนาจหรือยัง หืม มึงคิดเลยจะไปตีประเทศใดประเทศหนึ่งนี่คือแบบ ง่ายๆอะไรเหมือนที่พวกมึงไปคิดกัน นะ อยากได้จังกระหายใช่ไหมสงครามนี่กระหายกันนักใช่ไหม ฮะ สงสัยอยู่แบบสงบสุขมานานก็เลยแบบ เหงา อยากอยู่แบบเวทนาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ประเทศกูนี่เขาผ่านมาเยอะนะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่าง พยายามที่จะทำยังไงก็ได้ ไม่ให้สงครามมันเกิดขึ้น นะ แล้วคนที่เขารู้เรื่อง เรื่องผลกระทบจากสงครามเนี่ยอย่างผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมือง ทหาร เขาก็รู้กันหมดแล้วว่า เวลาเกิดสงครามไปมันมันมันจะมีผลเสียอะไรบ้างนะ ก็หายจังเลยพวกมึงเนี่ยฮะ น่าจะปล่อยให้มันหลุดเข้ามานะสักร้อยสองร้อยเนี่ย จับขังแม่งให้หมดเลย อะไรกันนักหนาวะ เออ แต่กูจะบอกว่าประเทศกูนี่คือผ่านมาเยอะนะเรื่องสงครามเพราะฉะนั้นคือ ไอ้คำว่าสันติภาพเนี่ย มีความหมายสำหรับพวกกูนะ รัฐบาลพวกกูก็พยายามที่รักษาไว้ นะในสันติภาพนี่แหละ นะ ถึงจะพยายามที่จะแก้ปัญหาอะไรต่างๆนี่คือ โดยสันติ กฎหมายโลก นะ โอ้โหถ้าแต่ถ้าจะเอาแบบ มึงกับกูเนี่ย จอฮอกันไปข้างหนึ่งละ นะ มึงอยากได้นะมึงลองเอาไปทำสงครามในบ้านตัวเองก่อนนะ นะเพื่อจะได้แบบรู้รสชาติ ประเทศที่มีสงครามนี่คือมัน รู้สึกยังไง นะ อยู่อย่างเวทนาแบบไหนนะอืม เก่งจัง นะ เอ้ยควาย